สอนทำเสื้อของใน Roblox นะครับผม เนาะ คือเดี๋ยวผมขอตัดรูปนะครับผม อันนี้ผมไปหาเสื้อของช่างมาเอานะ ผมก็ จะมาทำให้ทุกคนดูเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ต้องตัดตัดเสื้อออกก่อนนะ ตัดภาพ แล้วก็ทำมาอย่างนี้ อันนี้คือเสื้ออันนี้นะ ของโรงเรียนกนกอาชีวะนะครับผม เอาเป็นเสื้อเสื้อประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึง ดึงลงมาประมาณนี้แล้วก็ดึงขึ้นเลย แล้วเราเราก็ขยายขยายขยายก่อน เอาเอาให้เอาให้มันพอดีอะ อยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถูกต้อง แล้วก็บันทึกไปเลย นะทุกคนนะ บันทึกเรียบร้อยเราเข้าในไอ้ Google นะครับผม เดี๋ยวลองก่อน Google แล้วก็เข้า Roblox ได้เลย เราเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเข้าเข้ามาหน้านี้เข้าหน้านี้ คือ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็กาบาตรงนี้ก่อนผม นี่ กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นี่ที่ผมคลิกรัวๆกดตรงนี้เออนี่นี่มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ที่จะได้ตรงนี้ แล้วกดคำว่า T-shirt นะครับผม ก็ทำหลายเสื้ออยู่นะ แต่ว่าไปขายนะครับ ด้วย Free Fire ก็ทำนะ เลือกไฟล์ กดเลือกไฟล์ครับ กดเลือกไฟล์ที่เราทำมาเมื่อกี้นะไฟล์ แล้วผมเปิดไฟล์ แล้วกดเสื้อได้เลยครับ เสื้อที่เราทำมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะไอเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกไฟล์มาก่อน ไฟล์หาย แล้วก็จะกวนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็กดรูปเสื้อที่เราทำมาเมื่อกี้แล้วเราก็ลบ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอังกฤษได้เลยนะครับผม ผมจะ F Y แล้วกัน F Y B N M นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแปลก่อนนะ ไทย แป๊บนึงนะครับผม โอ้โห เนื้อหามันไม่กลั่นกรองนะคุณ กดตรงนี้แล้วก็กดรูป รูป รูปได้เลย แล้วก็ลบครับ ลบแล้วก็เขียนชื่อว่า A S S S แล้วกัน โหลดได้เลย แล้ว แป๊บนึงนะ ผมผมว่าผมต้องทำใหม่นะ มีการแก้ก็ปัดอันนี้แล้วก็ กดเข้าแอปแล้วก็ กดโลบอกใหม่นะ ทำสดๆนะไม่ไม่มีอะไรแน่นอนฮะทำสดๆ ทำสดๆเลย ก็กาออกไปเลยแล้วก็กดตุ๊บเข้าไปเลย นี่กดตรงนี้ ถ้าใครมันไม่ขึ้นนะครับทุกคนให้กด W อันนี้นะ ถ้าเราปรับเดสก์ท็อปแล้วมันไม่ขึ้นคุณให้กดคุณตรงนี้นะ แต่ว่าผมปรับขึ้นไง เพราะว่าผมว่ากดตรงนั้นเลย เราเข้าเข้าใหม่ครับก็ รอนะครับรอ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 ใคร ใครมันอันนี้ไม่ได้ทำแบบผมนะครับ เลือกไฟล์ ก็แบบปกติเลยนะ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ไหม เสื้อของนี่เสื้อตัวนี้นะครับ เออ อ๋อ ผมขอเลือกไฟล์ใหม่นะครับมันอะไรไม่รู้ นี่นะชื่อไฟล์ แล้วเราก็ลบได้เลยตัวนี้เราลบได้เลยลบได้เลย แล้วผมจะตั้งเป็น R S D M G แล้วกัน โอเค มันไม่ได้ป่ะทุกคน เลือกไฟล์ ผมต้องเอา คำที่อ่านออกอ่ะเอออ่านรู้เรื่องอ่ะ อ่านรู้เรื่องอ่ะ ผมชอบว่าอันนี้แล้วกันอ่านเรื่อง ไอ เออ ไอนั่นแหละ ไอ จี จบ คำว่า ไอ จี นะครับมันจะได้ไหม ลบแล้วก็ ว่า A S M R เดิมมันซ้ำกับอันเก่านะ ต้องขอแปลเป็นไทยก่อน ได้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 ทุกคนได้ได้นะ ได้แล้วครับทุกคน แล้วเข้าเกมได้เลยนะครับ ผมก็ ไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้วนะ เออแล้วเราไปดูกันครับว่าได้ไหม กดตรงนี้เลย ดูกันว่าได้ไหมทุกคน ได้ไหม อันนี้คือเสื้อที่ผมทำแล้วนะครับ แล้วก็กดคำ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน C ตัวนี้มั้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ทุกคน คำว่า T-shirt นะครับ นี่ตรงนี้เลย เสื้อเสื้อ เอ เอส เอส เอ็ม อาร์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย นี่นะครับทุกคน ได้แล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ